ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาน้อยหยังกับน้อยหยังพ่อ
VIP ก็ไปพอเจ็ด
โอ้ ขอบนล่างเลยแม่นบ่
ครับ
เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะคันว่าจั่งซั้น ไปต่อแล้วจั่งเอาลาว โทรมาเดึกจักหน่อย มื้ออื่นวันพุธ ชุดเต็มลาวพัฒนาพร้อมกพ67เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
เลขคน 4 5 6 7 8
4 5 6 7 8 ตัวประกบ 9 0 1 2 3 4 9 4 0 4 1 4 2 4 3 5 9 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
เลขวิน 71452
71452 ระวัง7กับ1เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขพ่อจ๋า จ้าท่านผู้ชมคะขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะหลังจากที่เข้าไปสองน้อย น้อยเฉพาะกิจก็น้อย VIP มาพ่อ
ครับ
เข้าบนล่างนะคะท่านผู้ชมคะเอาไปต่อ ตัวเลขแนวทางประจำวันพุธที่14กุมภาพันธ์2567วันวาเลนไทน์พร้อมกับท่านผู้ชมค่ะมื้ออื่น อย่าลืม14ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขลัก4 5 6 7 8นะคะตัวประกบ9 0 1 2 3บนล่างนะคะ บนล่าง49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83เลขวิ่น7 1 4 5 2ระวัง7กับ1เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางขอบจักรวาลของพ่อพรมอีกอย่างคือเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม มื้ออื่นลาวพัฒนาถ้าบ่มีอยู่ในนี่เบาๆจักหน่อย ถ้ามีก็จัดตามความเหมาะสมเนาะค่ะเนาะเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา เดี๋ยวหลังจากคลิปฮานอยของพ่อพรมแล้วก็สิเป็นลาวพัฒนาของพ่อพรมต่อ เอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่ถ่ายคลิปฮานอย
ครับมือนี้น้อยมันก็ เขาสองน้อยอยู่ดอกมัน บนราง สองน้อยหนึ่งก็เบิ่น0022มันเบิ่นสองน้อย แล้วก็มาเขามันเขาเฉพาะจิตกับบนรางพี่คือบนรางก็ใกล้อยู่ดอกว่า ทำกับมือนี่ก็เล่าก็อยู่ในนี่ละ ในที่ชื่อเล่ากัน อยู่ในนี่ละ วางละ ทุเทียว่า เกี่ยวก้อนนี่กับบนรางอยู่ในนี่ละเล่าก็ได้ มันทั้งบนทั้งล่างเลย แต่พวกนี้ก็ อาทิตย์กับบนล่างก็ได้เอื้อน มันก็บ่รู้จักเทียหรอกว่าเล่าก็ได้ บนกับล่างบนล่างกับบนมันกับบนล่างดีบ่ดีกับหกโตพุ่นละว่านนี่ ขึ้นนี่ก็ หกโตอยู่หรอกว่า72 72หลอกสองครั้งเนาะ 72 สองอัน
แม่นพ่อ
เป็น15อยู่หันมันก็เลยเป็นหกโตคือเก่าหรอว่า
จ้า
แต่ว่า เอาออกไปก็มันว่าออกไป มันก็อยู่ในชุดเต็มนี่คือเก่านั่นล่ะ ผู้ได้ซื้อน้อยก็ ซื้อขึ้นน้อยไปเลยก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอะวะ ห้าวไปบ่ถือก็อยู่ในนี่คือเก่านั่นน่ะ เล่าก็ได้ ผู้ถือก็พิจารณาเบิ่งว่า มันค่อยออกบนล่างค่อยออกบนล่างอยู่ในนี่ล่ะ เบิ่งมักตัวไหนก็ยังซื้อเล่าก็ได้กันบ่มักก็ผ่านๆไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันก็บ่ค่อยรู้จักเสียดอกเล่าก็ได้แต่ว่าน้อยก็ มื้ออื่นก็อาจสิเข้าบนล่างหมดก็ได้ว่ามันก็เริ่มมาถ้าบ่นี่น้อย สมมุติก็ยังบ่น้อยหยังโอ้ มันก็เข้าดีหมดอยู่ดอกว่าสมมุติก็ได้ มันเข้าน้อยกว่านี้ล่ะ มันก็ มื้ออื่นอาจสิเข้าบนล่างก็ได้ ตัวน้อยสี่น้อยห้าน้อยคือเขาว่า สำคัญที่สุดก็ไปเล่น แล้วสวัสดิ์คำมันละว่าการเล่นก็ได้ มีหยังก็ไปเล่นโลดตื่นขึ้นเล่นเลย แต่ว่าเล่าอย่างน้อยอย่างแนวหลายครับ เขาทุกอันอยู่ ผู้เสียไปเพิ่นก็สิจักอยู่ดอกว่าทางเล่นเพิ่นเดี๋ยวไปเล่นหยังตัวหยังเพิ่นก็ฮู้ดีแล้วล่ะ เพราะว่ามันได้ทุกอันเด้ ว่าขี้ไล่เนี่ยมันเข้าดีคักดีแน่อยู่ เขาอันนั้นเขาอันนี้เขาหุ้นเขา เล่าอย่างแน่น้อยอย่างแนวหลายครับ ครับคำแนะนำก็มี
จ้ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะตัวเลขแนวทางขอให้เฮงๆปังๆขอให้แตก สามน้อยสี่น้อยหรือหุ่นเบิดมือเลยก็ได้มื้ออื่นแล้วก็ลาวพัฒนา พร้อมเนาะพ่อเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่อไปเนาะพ่อเนาะ ต่อไปลาวพัฒนาค่ะพ่อคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ